ฟิวส์ก้ามปูนะครับที่เราใช้กันในเครื่องเสียงรถยนต์นะครับหรือว่าตู้ฟังในบ้านนะครับ ทีเนี้ย หลายหลายท่านนะครับจะเจอปัญหาที่ว่าใช้ไปสักระยะนะครับปรากฏว่าตัวฟิวส์เนี้ยมีความร้อนแล้วก็ตัวเนื้อนะครับเนื้อตัวเคสเนี้ยละลายก็คือ ฟิวส์ละลายที่เขาเรียกกันนะครับแต่ว่าตัวไส้ไม่ตัดนะครับ ปัญหาเบื้องต้นนะครับที่ผมเจอมาก็คือ อันดับแรกเลยนะครับเมื่อเราซื้อออกมาแล้วเนี่ยเมื่อเราซื้อมานะครับ เราก็มาแยกส่วนออกก่อนนะครับจากนั้นนะครับ เรามาขัดนะครับทำความสะอาดนะครับ ใช้กระดาษทรายนะครับขัดตัวแป้นรับนะครับ2จุดนี้แล้วก็ขัดตัวฟิวส์ด้วยนะครับ เพราะที่ส่วนใหญ่ก็คือเขาเคลือบสารมาครับมาจากโรงงานเราก็ ขัดให้ผิว นิดนึงนะครับ หลังจากนั้นแล้วหลังจากที่เราขัดแล้วนะครับ อีกส่วนสำคัญนะครับนี่เลยครับน้ำยากันคายนะครับ ก็ หยอดลงไปในช่องนะครับ แล้วก็น็อตนะครับ ตอนประกอบกับคือเราใช้น้ำยากันคายเนี่ย ขันลงไปนะครับก็คืออย่างน้อยอ่ะ จะได้แน่นนะครับการันตีว่าแน่นแน่นอนนะครับ นี่ครับแล้วเราก็ หยอดน้ำยากันคายทีนี้แล้วก็ขันครับ ขันเอาให้แน่นเลยนะครับ อย่างน้อยอ่ะเมื่อเวลาเกิด ความร้อนนะครับตัว ที่ฟิวส์เนี้ยหรือน็อตอ่ะจะไม่คายนะครับอย่างน้อยมันก็ ตัวน้ำยากันคายแบบเนี้ย จะค่อนข้างทนอุณหภูมินะครับ นี่ครับแล้วก็ หยอดทั้งสองฝั่งนะครับ ตอนประกอบนะครับ น็อตขันนะครับแล้วก็ใช้นะครับ เมื่อเราหยอดน้ำยากันคายนะครับ ขัน ยึดเรียบร้อยนะครับก็ประกอบกลับคืนได้เลยนะครับ ตอนติดตั้งนะครับ แบบนี้ ทีนี้เวลาเราต่อสายนะครับ ใช้สายนะครับต่อเข้ามาในรูนี้นะครับก็ใช้น้ำยากันคายเหมือนกันครับ ขันเข้ามาในรูตัวนี้ได้เลยนะครับ ถ้ายังไงเดี๋ยวผมจะทิ้งพิกัดไว้ให้นะครับมุมซ้ายมือนะครับตะกร้าสีเหลือง ว่าฟิวส์ตัวเนี้ยราคามันแค่หลักร้อยนะครับแล้วก็จะมีตัวน้ำยากันคาย ซื้อติดไว้ก็ดีนะครับ ราคาไม่แพงครับไปแล้วครับสวัสดีครับ